ถ้าจะมีสักหนึ่งเว็บไซต์ที่คุณครูควรจะบันทึกเป็นเว็บไซต์ที่ชื่นชอบหรือ bookmark เอาไว้นะครับ บอกเลยว่าเว็บไซต์นี้แหละที่คุณครูควรจะบันทึกเอาไว้ เพราะสามารถช่วยคุณครูแก้ปัญหาเกี่ยวกับงานเอกสาร เกี่ยวกับรูปภาพ เกี่ยวกับวิดีโอได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ เว็บไซต์อะไรเอ่ย มีแค่เว็บไซต์เดียว แต่มีความสามารถเป็นร้อยๆอย่าง คำตอบคือ tinywow.com ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT shared นะครับ และยินดีต้อนรับเป็นพิเศษเลยสำหรับคุณครูทุกๆท่านนะครับ ในวันนี้ครับผมไปเจอ1เว็บไซต์นะครับ จะว่าโดยบังเอิญก็ไม่เชิงนะครับ จะว่าตั้งใจก็ไม่ใช่ พอดีมันขึ้นมาแนะนำบนฟีดนะครับผมก็เลยมีโอกาสได้กดเข้าไปแวะเวียนดู เห็นว่านะครับเว็บไซต์นี้ดีและน่าจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับ มากๆเลยสำหรับเราทุกคน และโดยเฉพาะคนที่เป็นคุณครู พอเว็บไซต์นี้นะครับมีความสามารถเป็นร้อยๆอย่างเลย ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการแปลงไฟล์ต่างๆนะครับ ไฟล์ภาพเป็น PDF ไฟล์ PDF เป็นรูปภาพ การรวมไฟล์ PDF การลบพื้นหลังนะครับ การแบ่งส่วนของไฟล์ PDF การแปลงไฟล์และอื่นๆอีกมากมายที่ ถ้าให้พูดในคลิปนี้นะครับ คงจะไม่หมดนะครับ คงจะไม่หมด แต่จะขออนุญาตพาไปดู สัก 4-5 อันเพื่อเป็นประโยชน์กับคุณครูมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามกันก่อนครับ ฝากกด Subscribe ด้วยและฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ก่อนไปรับชมคลิปกันด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไป tinywow กันเลยครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องมาที่เว็บไซต์ tinywow.com นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอกับภาษาอังกฤษที่เขียนบอกไว้ว่า เครื่องมือที่ใช้สำหรับการช่วยนะครับ แก้ปัญหาเกี่ยวกับไฟล์ต่างๆที่พบนะครับ และอย่างที่บอกไปแล้วว่ามีไฟล์อะไรบ้าง PDF รูปภาพวิดีโอ และอื่นๆอีกมากมาย แต่อีกข้อความหนึ่งที่ถ้าเกิดทุกท่านได้อ่านนะครับ แล้วได้เห็นเนี่ย คงจะรู้สึกชื่นใจดีใจและชอบใจมากๆนะครับ ก็คือข้อความที่อยู่ตรงนี้ เขาบอกไว้ว่าฟรี 100% ไม่จำกัดชั่วโมง ไม่มีข้อจำกัด ฟรี 100% ไม่จำกัดชั่วโมง ไม่มีข้อจำกัดด้วยนะครับ นี่คือความยอดเยี่ยมมากๆนะครับผม แน่นอนครับถ้าเกิดเราอยากนะครับ ลบฉากหลังหรือพื้นหลังนะครับ เราก็จะเริ่มต้นไปที่ remove background ตรงนี้นะครับ กดคลิกเลยนะครับ หลังจากที่กดคลิกแล้วนะครับ เว็บไซต์ก็จะเปิด หน้าต่างเกี่ยวกับการ remove background ขึ้นมานะครับ สังเกตที่ URL ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปละนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ทำการอัปโหลดไฟล์รูปภาพที่เราต้องการเข้ามาได้เลยนะครับ โดยการกดอัปโหลดจาก Personal Computer PC หรือว่าสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับ หรือจะลากไฟล์มาวางก็ได้ แล้วแต่ว่าถนัดแบบไหนนะครับ ในที่นี้ผมทำการกดอัปโหลดไฟล์นะครับ หลังจากที่กดอัปโหลดไฟล์แล้วนะครับ เราก็จะเลือกไฟล์ที่ต้องการ ในที่นี้ผมจะเลือกรูปแตงโมตรงนี้นะครับ แล้วกด Open ก็จะทำการ uploading เข้าไปนะครับ ตรงนี้แน่นอนครับจะต้องเลือกว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ติ๊กหนึ่งครั้ง processing เรียบร้อยนะครับ อยู่ในกระบวนการ เดี๋ยวรอดูผลลัพธ์แป๊บหนึ่งนะครับ ติ้ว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 นะครับ ตรงนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับ น่าจะเกี่ยวกับระบบมากกว่า นี่เลยครับ สามารถลบฉากหลังออกได้แบบ ว้าวมากๆเลยนะครับ ว้าวมากๆเลย แล้วเราก็สามารถกดดาวน์โหลด ในที่นี้ผมจะเลือกโดยการเซฟมาที่ Save to Drive นะครับ ก็คือเซฟมาที่คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ ดาวน์โหลดลงมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลองเปิดดูนะ ก็จะได้นะครับไฟล์ที่เราทำการ ลบฉากหลังหรือพื้นหลังออกแล้วนะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ นอกเหนือจาก remove.bg นอกเหนือจาก remove.ai นะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะผมว่า และที่สำคัญผมสังเกตว่าไฟล์นะครับเป็นขนาดของ Original หรือว่าต้นฉบับด้วยนะครับ อันนี้คือยอดเยี่ยมมาก เดี๋ยวกลับไปตั้งต้นที่หน้าแรกของเว็บนะครับ โอเค กดคลิกหนึ่งครั้งเลย ในความสามารถที่ 2 นี้นะครับ เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมชื่นชอบโดยส่วนตัวมากๆ ก็คือการ merge ไฟล์ PDF หรือการรวมไฟล์ PDF นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบแยกไฟล์กันนะครับ แล้วทีนี้ต้องการนำมารวมเพื่อที่จะนำไปทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ ประกอบการประเมินปริ้นออกมานะครับนำไปใส่ใน วิจัยนะครับ ก็สามารถใช้ความสามารถของการรวมไฟล์ PDF ได้ แน่นอนครับคุณครูก็เซฟจาก Word เป็น PDF ก่อน และเมื่อได้ PDF แยกกันนะครับ ก็สามารถนำมา merge รวมกันได้ ไม่ต้องนำไปจัดเรียงใส่ Word แบบเยอะๆนะครับ อันนั้นเนี่ยอาจจะกินเวลานิดนึงแต่แบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไวกว่า แล้วจะไวมากๆเลยถ้าเกิดมีไฟล์ PDF อยู่แล้วนะครับ เราก็จะกลับมาที่เว็บไซต์ tinywow.com นะครับ ก็ไล่เรียงต่อกันมาตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตอยู่ข้างๆกันตรงนี้ก่อนนะครับ Merge PDF กดเลย หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการนะครับลากไฟล์เข้ามาใส่เลยก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะลองลากไฟล์ 2 อันนี้นะครับ เข้ามาใส่ ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการปล่อยลงเลยนะครับ ปึ้งนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ใครจะกดอัปโหลดมาก็ได้ แต่ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ง่ายนะครับ หลังจากที่ได้มาแบบนี้แล้วนะครับ เราสามารถขยับได้นะนี่นะครับ สมมุติว่ามันไม่เรียงกัน แต่ถ้าเกิดอยากให้เรียงกันเนี่ยผมแนะนำง่ายๆว่าเวลาคุณครูตั้งชื่อไฟล์เนี่ยให้ตั้งเรียงเป็นตัวเลขหรือพยัญชนะภาษาอังกฤษ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ e 0 0 1นะครับ อันต่อไปก็เป็น e 0 0 2หรือจะ 001 ไปจนถึง 00n ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าคุณครูจะมีกี่ไฟล์นะ ในลักษณะแบบนี้แล้วก็กด merge เลยนะครับ ในกรณีที่เสร็จสิ้นต้องการจะรวมกัน แต่ถ้าเกิดจะเพิ่มไฟล์อีกก็กด add ไฟล์หรือจะลากเข้ามาใส่ก็ได้นะครับ ผมกด merge เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ติ๊กว่าไม่ใช่หุ่นยนต์ processing ครับ อยู่ในกระบวนการ เดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะครับว่าเมื่อเสร็จกระบวนการแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตหรือว่าระบบนะครับ แต่จากที่สังเกตก็จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะมีการหมุนๆตรงนี้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับ แล้วก็กด save to drive เลย ในลักษณะแบบนี้นะครับ ได้มาละ ไฟล์ต่างๆ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับ จะขึ้นต้นด้วย tinywow เสมอนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชื่อที่หลังได้นะ เรียบร้อยละ นี่นะครับ ก็จะได้ไฟล์ต่อกันแบบนี้เลย เป็นไฟล์เดียว แล้วก็มีตามจำนวนหน้าที่เรารวบรวมเข้ามานะครับ สมมุติว่าไฟล์ของคุณครูเนี่ยมี 2 ไฟล์ก็จริง แต่ว่าไฟล์ที่ 1 มี 7 หน้า ไฟล์ที่ 2 มี 10 หน้า รวมกันแล้วก็จะเป็น 1 ไฟล์ 17 หน้า 17 แผ่นนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลยครับ ทีนี้เราลองมาดูความสามารถในการแปลงไฟล์ภาพเป็น PDF บ้างนะครับ เวลาที่คุณครูต้องการจะแปลงไฟล์อะไรเป็นไฟล์อีกประเภทหนึ่งนะครับ จะมีคำว่า to to เนี่ยเป็นตัวคั่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น PDF to Word PDF to Excel JPG to PDF PDF to JPG นะครับ และอื่นๆนะครับจะมีคำว่า to คั่น คือพูดง่ายๆว่าไฟล์ต้นฉบับเป็นอะไร คั่นด้วยคำว่า to นะครับ แล้วก็จะเป็นไฟล์ที่ต้องการจะแปลงให้เป็นนะครับ หรือว่าต้องการจะทำให้เป็นไฟล์อะไรแล้วก็เลือกในแบบนั้นนะครับ ถ้าเกิดเลื่อนมองหาตรงนี้ไม่เจอก็สามารถใช้การ search ตรงนี้ได้ง่าย ๆเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกจาก JPG นะครับ JPG เป็น PDF นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูไฟล์ก่อน อันนี้น่าจะเป็น PNG ทั้งหมดเลยนะครับโอเคดังนั้นเราก็จะต้องเลือกเป็น PNG to PDF นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกไปถ้าเกิดไม่เจอตรงนี้นะครับ หรือว่าอาจจะลายตาเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ระบบ search หรือว่าค้นหานะครับ ในที่นี้ผมจะลากมาแบบนี้เลย วางตึ้งนะครับ นี่ 11 ไฟล์นะครับ baby baby เลย จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับขนาดของไฟล์ แล้วก็ความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเค เรียบร้อย นี่เลยนะครับ ก็จะมี preview ให้ดูก่อนด้วยนะ ผมจะกด create to PDF เลยครับ ปึ้งนะครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ
A few moments later.
ทัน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 ไม่มีเสียงเอฟเฟกก็ทำเสียงเอฟเฟกเองก็ได้นะครับ นี่เลยขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากไฟล์รูปภาพมาเป็นไฟล์ PDF ง่ายนิดเดียวครับ ใช้เวลาไม่ถึง 3 นาทีก็ได้แล้วนะครับ เผลอๆว่าคุณครูท่านใดหรือว่าท่านใดที่คอมพิวเตอร์ค่อนข้างจะรวดเร็วเนี่ย 1 นาทีก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีไฟล์ไว้ใช่ไหมครับ
2,000 years later.
โอเคครับ ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนอันอื่นๆเนี่ยคุณครูก็ลองไปทดลองกันดูนะครับ ต้องการที่จะแก้ปัญหาอะไรใช้งานแบบไหนนะครับ ก็เลือกไปที่เมนูนั้นๆได้เลย แต่อีกอันนึงที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ใครที่มีไฟล์ PDF อยู่จำนวนเท่าไหร่ก็ตามนะครับ สมมุติว่า 1 ไฟล์มีจำนวน100หน้า แล้วต้องการเลือกเฉพาะหน้าที่ 10 ถึง 20 เนี่ย โปรแกรมนะครับไม่ใช่โปรแกรมนะครับ เครื่องมือที่ชื่อว่า Split PDF สามารถช่วยได้ก็คือการแบ่งการซอย การย่อยนะครับ เลือกเฉพาะหน้าที่เราต้องการยังไงก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ ในคลิปนี้ต้องขอตัวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าเกิดเห็นว่ามีประโยชน์จริงๆ และคิดว่าน่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆ ก็อย่าลืม bookmark เอาไว้ อย่าลืมส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ในการผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้เพื่อคุณครูทั่วจักรวาลต่อไปนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ หวังว่าคลิปที่ผ่านมาและคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ง่ายๆ ในการนำไปใช้ได้จริงนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตาม TEACHDENT shared และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมาก สวัสดีครับ